วันนี้ขอเสนอเรื่องวิญญาณอาฆาตวิทยาลัยร้าง ณ วิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนเรื่องราวของพิมพ์นักศึกษาปีสุดท้ายที่ทั้งสวย และเรียนเก่งพิมพ์มีความฝันว่าจะเรียนจบและทำงานหาเลี้ยงแม่เพราพ่อของเธอ ซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนคนร้ายหลบหนีไปทิ้งไว้เพียงรถเก๋งสีขาวที่จุดเกิดเหตุ พิมพ์ต้องเผชิญกับความกดดันจากอาจารย์คนหนึ่งที่หลงรักเธอ อาจารย์พยายามบังคับให้พิมพ์ยอมมีความสัมพันธ์ด้วยเพื่อแลกกับการจบการศึกษา แต่พิมพ์ปฏิเสธอย่างหนักแน่น ทำให้อาจารย์ใช้เส้นสายกลั่นแกล้งจนพิมพ์ไม่สามารถเรียนจบได้ตามที่ฝันนอไว้วันหนึ่งพิมพ์ตัดสินใจไปเผชิญหน้ากับอาจารย์ที่บ้าน และพบว่ารถเก๋งสีขาวคันนั้น ซึ่งเป็นคันเดียวกับที่ชนพ่อของเธอ จนเสียชีวิตจอดอยู่ที่บ้านของเขาพิมพ์สติหลุดร้องไห้ และโวยวายก่อนจะตั้งสติ และโทรแจ้งตำรวจ แต่ไม่ทันอาจารย์เห็นพิมพ์เสียก่อน เขาทำร้ายเธอจนสลบและวางแผนจัดฉากว่าพิมพ์ฆ่าตัวตายเพราะเรียนไม่จบ ก่อนโยนพิมพ์ลงจากตึกอาจารย์ข่มขืนเธออย่างโหดร้ายพิมพ์เสียชีวิต ด้วยความแค้นหลังจากวันนั้นวิทยาลัยก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปวิญญาณของพิมพ์หลอกหลอนอาจารย์ทุกค่ำคืนจนในที่สุดอาจารย์ทนไม่ไหวและกระโดดตึกตายตาม หลังจากเหตุการณ์นั้นนักศึกษาหลายคนเริ่มเจอเหตุการณ์ประหลาดบางคนได้ยินเสียงสะอื้นไห้ในห้องเรียนตอนกลางคืนบางคนเห็นเงาของหญิงสาว เดินไปมาในห้องพักครู หรือไม่ก็เสียงฝีเท้าบนดาดฟ้าทั้งที่ไม่มีใครอยู่ เพื่อนของพิมพ์บางคนเล่าว่า พวกเขาฝันเห็นพิมพ์ร้องขอความยุติธรรมใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตา และความเจ็บปวดวิญญาณของพิมพ์ไม่เคยสงบ เพราะความจริงยังไม่ถูกเปิดเผยแม้อาจารย์จะตายไปแล้ว แต่ความลับยังคงซ่อนอยู่ นักศึกษากลุ่มหนึ่งพยายามสืบหาความจริง พวกเขาพบสมุดบันทึกของพิมพ์ที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดไว้ และยังพบหลักฐานการขู่กรรโชกของอาจารย์ แต่ยิ่งพวกเขาสืบมากเท่าไหร่ยิ่งมีคนเจอเหตุการณ์หลอนๆมากขึ้นจนในที่สุด เรื่องเล่าคือถ้าคืนไหนฝนตก และคุณอยู่คนเดียว จงอย่ามองขึ้นไปบนดาดฟ้า เพราะคุณอาจเจอพิมพ์ยืนอยู่พร้อมสายตาอาฆาต และเสียงกระซิบที่ถามว่าทำไมไม่มีใครช่วยฉัน ด้วยความหลอนและเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าวิทยาลัยแห่งนี้ เริ่มมีนักศึกษาลาออกกันมากขึ้นจนในที่สุด ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้วิทยาลัยที่เคยรุ่งเรืองกลายเป็นสถานที่รกร้างเต็มไปด้วยความเงียบงัน และบรรยากาศวังเวงว่ากันว่าหากเดินผ่านในยามค่ำคืนคุณอาจเห็นเงาหญิงสาวยืนอยู่บนดาดฟ้ารอคอยความยุติธรรมที่ไม่มีวันมาถึง